สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับทางช่องก็ได้ทำแนวทางนะครับสำหรับการดองเพชรเพื่อสุ่มตัวละครไปนะครับสำหรับซีซั่นที่ 3 ถึงซีซั่นที่ 5 นะครับโดยณตอนนี้นะครับสำหรับตัวละครซีซั่นที่ 4 นะครับที่เป็น rate up นะครับก็จะเป็นท้ายซีซั่นที่ 4 แล้วก็จะเป็นตัวละครของเวตโตแล้วก็เกลเดอร์นะครับซึ่งก็เป็นตู้ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะข้ามมากที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับสำหรับตู้เวตโตแล้วก็เกลเดอร์นะครับงั้นคราวนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงตู้ซีซั่นถัดไปกันนะครับซึ่งเป็นตู้ที่สายฟรีเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับซึ่งตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครสายโจมตีนะครับสีแดงนะครับแมกนาสวิงนะครับซึ่งก็จะเป็นร่างของ Ceremony นะครับและอีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นสาย support สีเขียวนะครับโดยคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับสำหรับ 2 ตัวละครนี้นะครับว่าทำไมถึงเป็นตู้ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับ
ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Black Clover M ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่น Black Clover M ทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอัปเดตอีเวนต์กันนะครับหรือว่าโชว์กาชาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีการโพสต์ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พูดคุยนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาข้อมูลต่างๆภายในเกมเนาะหรือว่าให้ผู้เล่นท่านอื่นนะครับได้เข้ามาหาข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่างๆที่เกี่ยวกับภายในเกมนี้นะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเจอกับการโพสต์ซื้อขาย ID ที่อยู่เต็มกลุ่มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางช่องของเรานะครับก็เลยสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อขาย ID นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมขอแนะนำร้าน Dubble P Shop นะครับเติมเร็วปลอดภัยไม่มี refund หากใครสนใจนะครับที่จะเติมเกม Black Clover หรือว่าเกมอื่นๆนะครับเพราะว่าทางร้านก็ได้มีหลายเกมที่ให้เติมเนาะก็ทักไปสอบถามราคากันได้นะครับสำหรับเรื่องราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงก็ทักไปสอบถามทางลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ซึ่งถ้าเราดูจากไทม์ไลน์นะครับของตัวละครที่กำลังจะเข้ามานะครับนะตอนนี้ก็จะอยู่ในซีซั่นที่ 5 แล้วนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะมีทั้งตู้ที่เป็น rate up นะครับอย่างราชินีแม่มดแล้วก็ฟาน่าร่างสามตานะครับโดยเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์กันนะครับในการที่เขาเอาตัวละครอย่างเจเมเลโอนาเข้ามาแทรกก็ได้นะครับระหว่างนี้นะครับหรือว่าอาจจะเข้ามาไล่เลี่ยกันก็ได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะรออีกทีนึงเนาะสำหรับการที่เราจะต้องดองเพชรไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายเนาะเพราะว่าก็ยังไม่มีการการันตีนะครับว่าเจ๊ของเราเนี่ยจะใช้ตั๋วอะไรในการสุ่มนะครับแต่ก็อาจจะเป็นตั๋วธรรมดาก็ได้นะครับเหมือนอย่างแอสตานะครับเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยมันก็เพิ่งเปิดมานะครับไม่เหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับที่มีการเปิดมาแบบ 6-7 เดือนแล้วก็อาจจะมีการต้องเติม หรือว่าต้องใช้ตั๋วสีม่วงในการสุ่มนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับงั้นคราวนี้เรามาพูดกันถึงตัวละครซีซั่นที่ 5 นะครับนั่นก็คือ Magna Swing นะครับแล้วก็ Charlotte นะครับซึ่งตัวละคร 2 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่มี skill ที่ไม่ธรรมดา เลยนะครับสำหรับสายโจมตีแล้วก็สาย support นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับ skill แล้วก็ค่า status ต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงการ์ดด้วยเนาะว่าเราควรจะปั้นตัวไหนแล้วก็จะควรสุ่มตัวไหนดีนะครับรวมไปถึงการใช้กุญแจในการเลือกประตูแห่งการพัวพานด้วยนะครับโอเคงั้นเรามากันที่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือแมกนานะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นสายโจมตีสีแดงนะครับซึ่งก็จะเป็นร่างที่2แล้วนะครับโดยร่างที่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นสาย debuffer นะครับที่อยู่ในระดับ SR นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครได้เอามาใช้นะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น SSR ของแมกนาร่างแรกเลยนะครับโอเคงั้นเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับโดย skill แรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับโดยความสามารถของ skill นี้ก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่องแบบเผาไหม้นะครับเป็นเวลา2 turn นะครับและ skill นี้นะครับเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติดเผาไหม้อยู่แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มนะครับในการ buff เผาไหม้เข้าไปอีกนะครับอีก2 turn นะครับหรือว่ามันสามารถ stack ได้นั่นเองนะครับถ้าเราโจมตีศัตรูที่ติดเผาไหม้อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะบวก buff เผาไหม้เข้าไปอีก2 turn เลยนะครับคือว่าถ้าเล่นกับสายเผาไหม้หรือว่าอย่างเจนะครับที่ต้องการ stack เผาไหม้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดเลยนะครับแค่ skill 1นะครับต่อมาก็จะเป็น skill ที่2นะครับโดย skill ที่2นี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวเช่นกันนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติหรือความสามารถเนี่ยเหมือนกับ skill 1เลยนะครับโดยที่ถ้าเราโจมตีศัตรูที่ติดเผาไหม้อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถติด stack เผาไหม้เพิ่มอีก2 turn นะครับซึ่งถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะครับก็เหมือนกับ skill 1ทุกอย่างเลยนะครับแต่แค่จะมีความแรงมากกว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับ skill 2ของแมกนานะครับต่อมาก็จะเป็น skill ulti นะครับซึ่ง skill ulti เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับโดยความสามารถของ skill นี้นะครับมันจะสามารถโจมตีแล้วก็ล้าง barrier ของศัตรูออกได้นะครับแล้วก็จะมี buff เพิ่มความเสียหายนะครับจากการที่ศัตรูเนี่ยได้ติด stack เผาไหม้นะครับซึ่งจะคิดเป็น 40% นะครับต่อ1 buff นะครับซึ่งถ้าศัตรูเนี่ยมีการติด buff เผาไหม้อยู่แล้วนะครับแมกนาก็จะทำโบนัส damage ได้ถึงสูงสุดเนี่ย3 stack ของเผาไหม้ก็คือ 120% เลยนะครับถ้าบวกกับ stat หลักเนี่ยก็จะเป็น 165% ก็รวมๆกันเนี่ยเกือบ300เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากเราใช้ skill ulti นะครับในการฆ่าศัตรูได้นะครับก็จะเพิ่มเป็น extra turn นะครับหรือว่าเบิ้ล turn ได้นั่นเองนะครับเหมือนกับจูเลียสเลยนะครับก็ถือว่าโคตรโหดเลยนะครับตัวนี้ต่อมาก็จะเป็น skill ผสานนะครับโดย skill นี้เนี่ยมันจะสามารถล้าง buff barrier ออกจากศัตรูได้นะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยก็จะมีความสามารถในการล้าง barrier ออกได้ถึง2 skill เลยนะครับก็จะเป็น skill ulti แล้วก็ skill ผสานนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ skill ลบ barrier ออกไปนะครับก็ทำให้แมกนาเนี่ยสู้กับพวกตัว buff barrier ได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าโดนโยยุเนี่ยก็ใช้ skill ผสานไปแทนนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับ skill นี้ต่อมาก็จะเป็น skill Passive LR นะครับโดย skill นี้นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับแมกนาจะสร้าง debuff เผาไหม้นะครับให้กับศัตรูได้เลยนะครับทั้งหมด2 turn นะครับซึ่ง skill นี้นะครับบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับเพราะว่ายังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับเปิด turn มานี่คือโดนไปก่อนเลยเผาไหม้2อันถือว่าเป็นตัวเปิดหัวที่ดีนะครับสำหรับตัวละครที่จัดอยู่ในทีมเนี่ยแล้วเขาจำเป็นจะต้องใช้ buff เผาไหม้ในการ combo skill นะครับซึ่งถ้าให้นึกออกตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นเจเมโลนานะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี5ดาวนะครับเขาจะไม่สามารถสร้าง buff เผาไหม้ได้ด้วยตนเองเนาะยกเว้น skill ผสานนะครับซึ่ง skill ของแมกนาเนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆนะครับในการสร้าง buff เผาไหม้ให้กับศัตรู นะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะในการ combo ชุดนี้นะครับหรือว่าจะเอาไปจัดทีมใส่กับชามี่ร่างฮาโลวีนนะครับงั้นต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ skill ปลดดาวตัวละครกันนะครับโดยที่ 2 ดาวเนี่ยเมื่อฝั่งศัตรูนะครับมีการติด buff เผาไหม้อยู่นะครับแมกนาก็จะมีโอกาส 100% เลยนะครับในการ stun ศัตรูตัวนั้นนะครับหลังจากโจมตีนะครับและในส่วนของ 5 ดาวเนี่ยก็จะเพิ่ม buff ในส่วนของการ stun มาด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นการ stun แล้วก็การ stun ในตัวเองนะครับซึ่งการ stun เนี่ยก็จะมีระยะเวลาทั้งหมด1 turn นะครับโดย skill โดยรวมในการปลดดาวนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสถึง 100% เลยนะครับในการ stun ศัตรูนะครับเพราะว่าเงื่อนไขในการใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับแมกนาเพราะว่าตัวเขาเนี่ยถ้าปลด LR แล้วเนี่ยเขาก็สามารถสร้าง buff เผาไหม้ได้แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเปิด turn มาเนี่ยเขาสามารถ stun ศัตรูได้แน่นอนแล้วนะครับ1ตัวนะครับก็ถือว่าเป็น skill เนี่ยที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ 2 ดาวขึ้นไปเนาะจาก skill โดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับในทีมเผาไหม้หรือว่าการป่วนฝั่งตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะ skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการ stun 100% อันนี้เนี่ยก็แนะนำให้ทำ2ดาวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยควรจะหยุดตัวนี้เป็นตัวแรกๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาจะสามารถ stun ได้ทั้งทีมเลยนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่มีการสถานะนะครับส่วนข้อเสียของตัวละครตัวนี้นะครับจากที่เราดู skill ทุก skill แล้วเนี่ยเขาจะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดด้อยนะแต่ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับความสามารถโดยรวมของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดด้อยที่ไม่ค่อยมีผลอะไรสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงสำหรับทุกคนนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของ skill ของการ์ดกันบ้างนะครับโดยจะเป็นการเพิ่มความสามารถของ skill ที่2นะครับโดยการปิดกั้น heal ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับหรือว่าบล็อก heal เป็นเวลาทั้งหมด2 turn นะครับและ skill passive ของการ์ดนี้นะครับก็จะมีโอกาส 40% ถึง 100% นะครับก็ขึ้นอยู่กับดาวนะครับเมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติด buff เผาไหม้นะครับก็จะมีโอกาส 16-40% นะครับที่จะ buff เพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับเป็นเวลา1 turn ซึ่งโดยรวมจากที่เราดูความสามารถของการ์ดแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีประโยชน์หรือว่ามีผลสักเท่าไหร่นะครับแต่ความสามารถของการ buff เพิ่มความเร็วเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้แมกนาของเราเนี่ยมีการลัด turn ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำการ stun ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้บ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้ามีการ์ดก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยผมมองว่าหาการ์ดอื่นมาใส่แทนก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็หาการ์ดของเฟอร์โกเลียนนะครับที่อยู่ในซีซั่นที่ 3 มาใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อศัตรูได้รับ buff เผาไหม้เนาะจากการที่เราดู skill คร่าวๆนะครับโดยที่รวมถึงการ์ดด้วยเนี่ย skill ของแมกนาเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับในการจัดทีมของ buff เผาไหม้นะครับโดยเฉพาะถ้าเอาไปใส่ในทีมของเจเมเลโอนานะครับซึ่งก็จะเป็นการปิดจุดด้อยนะครับของคนที่มีเจไม่ถึง 5 ดาวนะครับตรงนี้ก็ถือว่าแก้ได้เลยนะครับเพราะว่าเขามี skill ที่ เริ่ม turn มาเนี่ยก็มี buff เผาไหม้ให้กับศัตรูแล้ว2 turn นะครับแล้วก็ยังมี skill stun ด้วยซึ่งก็เหมาะในโหมด PVP เป็นอย่างมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนในเรื่องของการ์ดเนี่ยถ้าใครมีการ์ดโฟกัเลียนที่มีดาวค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครจะใส่การ์ดของตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าการ์ดเนี่ยจะได้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ถือว่ายังหาการ์ดอันอื่นมาใส่แทนได้นะครับตรงนี้ก็ผมมองว่ายังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่เนาะในการบล็อก heal แต่ในส่วนของการเร่ง turn หรือว่าการเร่ง speed นะครับเมื่อมีโอกาสเนี่ยในการโจมตีตัวละครที่ติดเผาไหม้เนี่ยก็ถือว่าทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีโอกาส stun ศัตรูได้มากกว่า 1 ตัวนะครับก็เอาไปเป็นอีกทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้โอเคต่อมาเรามาดูกันในส่วนตัวละครสาย supporter สีเขียวนะครับเจชาลอตร่าง Ceremony นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับที่ติด top ต้นๆของเกมนะครับที่มีคนใช้มากที่สุดนะครับจาก rank ของ PVP ในเซิร์ฟญี่ปุ่นณปัจจุบันนะครับซึ่งก็ดูได้เลยนะครับว่าแทบทุกทีมเลยนะครับที่ติดอันดับต้นๆเนี่ยจะมีการจัดทีมโดยใช้ชาลอตร่างนี้เนี่ยเข้าไปอยู่แทบทุกทีมเลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าชาลอตร่างนี้เนี่ยทำไมคนถึงใช้เยอะขนาดนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่ skill ที่1นะครับโดย skill ที่1นะครับชาลอตจะทำการโจมตีศัตรูแบบเดี่ยวนะครับโดยจะมีความสามารถโดยการมอบแต้ม SP นะครับให้กับพันธมิตรในทีมนะครับที่มีพลังโจมตีโดยรวมสูงที่สุดนะครับ1แต้มนะครับต่อมาก็จะเป็น skill ที่2นะครับโดยจะเป็นการ buff นะครับมอบค่าแต้ม SP ให้กับพันธมิตรที่กำหนดนะครับหรือว่าตัวที่เรา buff เนี่ยเพิ่มแต้ม SP นะครับทั้งหมด2แต้มนะครับแล้วก็ยังมอบ buff การ debuff ให้กับพันธมิตรตัวนั้นด้วยนะครับแล้วก็ยังมีโอกาส 100% นะครับเมื่ออัพ skill นี้จนเต็มนะครับในการลด cooldown ของ skill นี้นะครับ1 turn นะครับก็คือว่าเราจะสามารถใช้ skill 2เนี่ยได้บ่อยมากขึ้นนะครับเมื่อเราอัพ skill นี้เต็มนะครับสรุปง่ายๆก็คือ skill นี้นะครับจะเป็นการปั๊ม ulti ให้เพื่อนนะครับให้สามารถใช้ได้ไวมากขึ้นนะครับแล้วก็ buff การ debuff ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีความสามารถในการลด cooldown ก็คือใช้ skill นี้ได้บ่อยขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็น skill ulti นะครับซึ่ง skill นี้นะครับถือว่าเป็น skill ทีเด็ดของชาลอตร่างนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาจะทำการ buff ลดความเสียหายที่ได้รับ 30% เป็นเวลา2 turn นะครับแล้วก็ยัง buff เจาะเกราะให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดในทีมด้วยนะครับเป็นเวลา2 turn นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับหากพันธมิตรตัวไหนนะครับมี barrier อยู่มันก็จะยืดระยะ barrier ออกไปอีกนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะคล้ายกับ ulti ของวิลเลียมนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ทีมเนี่ยยืนได้หนามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการกัน damage ของแอสตาร่างปีศาจนะครับในโหมด Anti Magic เนาะถ้าเขาปั่นมาเนี่ยแล้วเรามี buff นี้เนี่ยอาจจะทำให้ทีมของเรานะครับมีโอกาสรอดนะครับในการกัน damage จาก Anti Magic ของแอสตาร่างปีศาจได้นะครับโดยถ้าเราดูจากตัวละครที่สามารถกัน damage จากแอสตาได้นะครับโดยผมจะลองจัดแบบว่าใช้ชาลอตร่างนี้นะครับแล้วก็มีวิลเลียมนะครับ5ดาวอยู่ในทีมนะครับแล้วก็ใช้เจเมโลนานะครับซึ่ง3ตัวนี้เนี่ยจะมี skill ในการลด damage ที่ได้รับได้นะครับซึ่งของวิลเลียมเนี่ยจะอยู่ที่ 34% นะครับของ Charlotte เนี่ยก็จะอยู่ที่ 30% นะครับแล้วก็เจเมโลนาเนี่ยถ้าเขามีการ์ดเนี่ยในการมอบ mana skin ให้กับทีมนะครับก็จะลด damage ที่ได้รับอีก 30% นะครับซึ่งถ้าเราเอามารวมกันนะครับก็จะอยู่ที่ราวๆ90 กว่าเลยเนาะซึ่งก็จะทำให้เรารอดนะครับจาก skill การปั่นของ Anti Magic ของแอสตาได้นะครับหรืออาจจะการได้ไปถึง skill ulti ของแอสตาเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าแอสตาใครเนี่ยของไม่ถึงจริงนะครับก็ถือว่าการได้ดีเลยนะครับสำหรับปาร์ตี้3ตัวนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น skill ภาษานะครับโดย Charlotte เนี่ยจะมอบ barrier นะครับให้กับคู่หูนะครับซึ่ง barrier นี้เนี่ยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของค่า SP ของ Charlotte เองนะครับเป็น 100% นะครับซึ่งความหนาของ barrier เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเลือดของ Charlotte นะครับยิ่งเลือดเยอะนะครับ barrier ก็จะยิ่งหนาขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งถ้าใครจะปั้นตัวนี้เนี่ยก็ให้หาออฟลองที่เป็นการเพิ่ม SP เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วกันนะครับก็จะทำให้ barrier ของคู่หูเนี่ยหนาขึ้นไปด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็น skill passive LR นะครับโดย skill passive นี้เนี่ยจะมีผลต่อเมื่อทีมเราทั้งทีมเนี่ยเป็นทีมสีเขียวล้วนนะครับโดยที่เมื่อเราเริ่มการต่อสู้เนี่ย Charlotte นะครับจะ buff barrier ให้ทั้งหมดนะครับในทีมเป็น 80% ของ SP สูงสุดของ Charlotte นะครับซึ่งก็จะเหมือนของโนเอลเลยที่จะมีการ buff barrier ในส่วนของ skill 2นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบ auto นะครับเมื่อเริ่ม turn การต่อสู้นะครับโดยระยะเวลาของ barrier นะครับก็จะอยู่ทั้งหมด1 turn นะครับแต่เมื่อถ้าเรา combo กับ ulti ของ Charlotte นะครับ barrier นั้นนะครับก็จะขยายออกไปเป็นอีก1 turn นะครับซึ่งเท่ากับ2 turn นะครับโดยที่ Charlotte เนี่ยจะมีลดความเสียหายด้วยอีก 30% นะครับมันก็เลยจะทำให้ทีมของเราเนี่ยอึดมากๆนะครับถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีตัวล้าง barrier ออกก็ตามนะครับก็ยังมีการลด damage 30% อยู่ดีนะครับโดยถ้าเรามีทั้งวิลเลียมแล้วก็เจเมเลโอนาที่มี mana skin ด้วยนะครับอาจจะทำให้ combo แอสตากับราชินีแม่มดนะครับอาจจะทำอะไรเราไม่ได้เลยก็ได้นะครับก็มีโอกาสเหมือนกันเนาะในส่วนของตรงนี้ยกเว้นแอสตาเนี่ยจะของ full มากๆนะครับอย่างเช่นการ์ด5ดาวหรือว่ามีค่า def ที่สูงมากๆนะครับตรงนี้ก็ต้องลองดูกันนะครับต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ skill ปลดดาวของ Charlotte กันบ้างนะครับโดยที่2ดาวเนี่ยในทุกๆ turn นะครับ Charlotte จะมอบ buff barrier นะครับซึ่งความหนาเนี่ยก็จะเป็น 50% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดในทีมนะครับเป็นเวลา2 turn นะครับซึ่งหมายความว่าในทุกๆ turn เนี่ยตัวละครที่มี damage สูงสุดของเราเนี่ยจะมี barrier ที่ได้รับจาก Charlotte ทุก turn เลยนะครับซึ่งก็หมายความว่าถ้าตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวล้าง barrier เนี่ยงานเข้าแน่นอนนะครับเพราะว่ามันสามารถ buff barrier ได้ทุก turn เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับสำหรับ skill passive 2ดาวอันนี้นะครับและในส่วนของ5ดาวนะครับก็จะเพิ่มความสามารถในการกัน debuff ยั่วยุให้กับตัวเองนะครับซึ่งถ้าเราดูจาก skill ของตัวละครตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น skill passive หรือว่า skill ทุกๆ skill ของเขาเนี่ยถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ buff barrier ให้กับทีมนะครับแล้วก็จะมีการลดความเสียหายให้กับทีมอีกแล้วก็ยังมีการปั๊มแต้ม SP ให้กับตัวละครที่เราต้องการนะครับแล้วก็ยังมีการ buff เจาะเกราะเพิ่มไปอีกซึ่งก็ สามารถ buff ได้ทั้งป้องกันแล้วก็โจมตีเลยนะครับก็ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้โอเคงั้นเรามาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับโดยจะเป็นการเพิ่มความสามารถของ skill 2นะครับโดยจะเป็นการมอบ buff นะครับในการกันสถานะเพิ่มขึ้นมาเป็น2 turn นะครับจาก skill 2ธรรมดาเนี่ยเขาจะกัน debuff ได้1 turn นะครับโดยการกัน debuff เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นการลด speed ของตัวละครนะครับหรือว่าลดพลังโจมตีต่างๆนะครับหรือว่าลดการป้องกันเนาะก็จะเป็น debuff ทั้งหมดนะครับส่วนการกันสถานะเนี่ยก็จะเป็นพวก buff ไฟช็อตนะครับหรือว่า buff เผาไหม้ buff เลือดไหลหรือว่าการ stun เป็นต้นนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานะนะครับซึ่งมันก็จะแยกกับ debuff ในส่วนแรกนะครับซึ่งมันจะแยกกันเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเข้ามาในส่วนของความสามารถของการ์ดนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะสามารถกันได้ทุกอย่างเลยนั่นเองโดยระยะเวลาของ buff เนี่ยก็จะอยู่ทั้งหมด2 turn นะครับต่อมาก็จะเป็น skill passive การ์ดนะครับโดยความสามารถก็คือเมื่อเราได้รับการโจมตีจากสาย attacker นะครับจะมีโอกาส 25-100% นะครับขึ้นอยู่กับดาวของการ์ดนะครับที่จะได้ buff สูงสุดนะครับ 35% ที่จะต้านทานความเสียหายได้นะครับเป็นเวลาทั้งหมด1 turn นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าสายโจมตีเนี่ยจะเก็บตัวนี้ก่อนนะครับก็จะทำให้ตัวนี้ถึกขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็จะตายยากมากขึ้นนะครับแทนที่จะเอา damage ไปใส่กับตัวอื่นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละลาย damage ของฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยนะครับแต่ตรงนี้นะครับก็จะมีผลเฉพาะ Attacker อย่างเดียวนะครับถ้าเป็นสายโล่อย่างแอสตาหรือว่าตัวอื่นเนี่ยที่ทำ damage ได้เนี่ยก็จะไม่มีผลนะครับโอเค โดยรวมจาก skill ของทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง skill ทางด้านโจมตีของแมกนานะครับ แล้วก็ skill ที่จะช่วย support ในส่วนของ Charlotte นะครับ ซึ่งการมาของตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ในตู้รวมของซีซั่นที่ 5 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครคิดจะปั้น 2 ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่ายังไงก็ต้อง 2 ดาวขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะสายฟรีนะครับที่จะต้องการหาการ์ดตัวละครซีซั่นด้วยนะครับจำเป็นจะต้องสุ่มตู้นี้อย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าตู้นี้นะครับสามารถใช้กุญแจเลือกได้นะครับเป็นตัวฟรี 1 ตัวนะครับแต่ยังไงก็ถ้าใครจะปั้น Charlotte เนี่ยยังไงก็ต้องมีการ์ดสัก 1 ใบนะครับหรือว่าถ้าใครเป็นสายเติมน้อยเนี่ยก็จะเติม Battle Pass แล้วก็เลือกการ์ดเอาก็ได้ครับตรงนี้ก็อยู่ที่ใครจะสะดวกละกันนะครับงั้นเรามาดูในส่วนของกรณีถ้าจะต้องเลือกระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับแมกนาแล้วก็ Charlotte นะครับสำหรับคนที่ไม่มีงบที่จะสุ่มต่อแล้วนะครับเนื่องจากตู้แอสตามานะครับก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะนะครับสำหรับเพชรของแต่ละคนนะครับโดยเฉพาะสายฟรีแล้วก็สายดวงกุดดวงเกลือนะครับหรือว่าคิดจะข้ามตู้นี้นะครับแล้วก็ไปใช้กุญแจพอนะครับในการเลือกตัวละครฟรีจากซีซั่นที่5นะครับเพราะว่ายังมีตัวละครอีกหลายตัวเลยนะครับที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับที่จำเป็นจะต้องสุ่มหรือว่าต้องเลือกนะครับนั่นก็คือราชินีแม่มดนะครับแล้วก็ฟาน่าร่างสามตานั่นเองนะครับโดยเฉพาะกรณีอาจจะมีตัว limited เข้ามาแทรกระหว่างนี้นะครับอย่างเจเมโลนานะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ควรจะเก็บไว้นะครับโดยเฉพาะการ์ดนะครับทางเจเมโลนาเนี่ยถ้าไม่มีการ์ดหรือว่าปั้นไม่ถึง 5 ดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยนะครับซึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับตู้ซีซั่นที่ 5 นะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่า Charlotte นะครับเป็นตัวละครที่น่าจะคุ้มค่ามากที่สุดแล้วนะครับในการใช้กุญแจเลือกหรือว่า สำหรับคนที่กำลังจะข้ามตู้นี้นะครับเพราะว่าเขาน่าจะเป็นตัวละคร support ที่มี skill ที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็สามารถทำให้ทีมเนี่ยอึดถึกขึ้นได้นะครับจาก skill ที่เราได้ดูมาขั้นต้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เป็น choice ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะข้ามหรือว่าจะดองเพชรในตู้ต่อไปนะครับแล้วก็อีกทั้งเนี่ยเป็นตัวที่0ดาวเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะครับก็ถือว่าเก่งเลยนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องปั้นถึง2ดาวเหมือนอย่างของแมกนานะครับเพราะว่าแมกนาเนี่ยถ้าเขามี0ดาวเนี่ยในส่วนของ skill stun เนี่ยเขาก็จะไม่มีนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยก็ไม่น่าจะเหมาะแล้วกันนะครับก็น่าจะเลือกเป็น Charlotte น่าจะดีที่สุดนะครับซึ่งการมาของตู้นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงกลางมีนานะครับก็น่าจะได้เปิดกันแล้วนะครับหรือว่าใครที่กำลังรอตัวนี้อยู่นะครับก็น่าจะราวๆประมาณนั้นเนาะก็อาจจะยังไม่ต้องรีบก็ได้นะครับก็ให้ดูข่าวของเจเมโลนาก่อนเนาะถ้าเขายังไม่มาเนี่ยก็ค่อยสุ่มนะครับหรือว่าถ้าใครจะสุ่มเนี่ยก็อาจจะมีการกำหนดงบในการสุ่มแล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ